สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Read with กันนะคะ วันนี้นะคะกันจะมาแนะนำเรื่องนี้ นักสืบวิญญาณวาตาลวงนะคะ ซึ่ง เรื่องนี้นะคะเป็นของคุณจืออั้นนะคะ ออกโดยสำนักพิมพ์แจ่มใสนะ มีเล่มเดียวจบเท่านั้น คือได้มาแล้วอะรีบอ่านเลยแล้วก็หวังว่าแบบ จะได้มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ จีวีในเล่มแบบก็น่ารักนะ มันจะแบบ มีการ์ดใช่ไหมมี แต่จีวีมันเล็กมากดู แล้วก็มีดาบอ่ะดาบหายไปไหน <laughs> นี่ไงด้วยความที่มันเล็กแบบเล็กกระจิ้วนึง แล้วก็มียันด้วยนะ แต่ว่ามันน่าจะตกไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะกันไม่แน่ใจเหมือนกัน ก่อนจะไปฟังเรื่องย่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องกันด้วยนะคะ โดยที่เรื่องนี้นะจะเป็น แนวสืบสวนลึกลับเหนือธรรมชาตินะคะ ที่บวกกับ Omega Verse ด้วย คือ Omega Verse เนี่ยหลายคนอาจจะแบบยังไม่ค่อยคุ้น แต่ว่าเชื่อว่าคนที่แบบว่าอ่านมาน่าจะแบบพอรู้จักแล้วว่า Omega Verse ก็คือจักรวาลที่จะมีเพศรองนอกจากเพศชายหญิงนะคะ ก็คือเพศชายหญิงเนี่ยคือเพศหลักใช่ไหม แล้วก็จะมีเพศรองก็คืออัลฟาโอเมก้าแล้วก็เบต้า ซึ่ง มันจะมีเรื่องของฟีโรโมนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฟีโรโมนเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แต่ละบุคคลเนี่ยจะมีกลิ่นฟีโรโมนที่ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็อัลฟาเนี่ยจะเป็นเพศที่ แข็งแรงเป็นผู้นำมีความสามารถในการเรียนรู้สูงนะคะ ก็แล้วแต่ แต่ละจักรวาลของแต่ละคนนักเขียนเนี่ยเขาก็จะแบบมี detail ย่อยๆที่ไม่เหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมาแนวนี้ก็คืออัลฟาเนี่ยจะเป็นเพศที่แข็งแกร่งเป็นผู้นำ โอเมก้าเนี่ยจะเป็นแนวแบบ ถ้าให้เปรียบก็คือแบบเป็นเพศที่ เป็นผู้ให้กำเนิดเนาะ แบบว่าสามารถให้กำเนิดไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าชายหรือโอเมก้าหญิงเนี่ยก็จะสามารถ ให้กำเนิดได้ แล้วก็จะอ่อนแอกว่า อัลฟา จริงๆก็คืออ่อนแอกว่าทุกเพศในเพศรองนี้นะ ระหว่าง เบต้าอัลฟาโอเมก้าเนี่ยโอเมก้าเป็นเพศที่อ่อนแอที่สุด แล้วก็จะได้รับผลกระทบต่อฟีโรโมนได้ง่าย ที่สุด ก็คืออาจจะแบบโดนกระตุ้นให้เกิดการ heat นะ การ heat ก็คือเหมือนแบบช่วงผสมพันธุ์ ซึ่งทั้งอัลฟาและโอเมก้าเนี่ยมีช่วง heat แต่ว่าโอเมก้าจะเรียกว่าช่วง heat ใช่ไหม ส่วนอัลฟาเนี่ยจะเรียกว่าช่วง rut rut ก็คือ อัลฟาเนี่ยเข้าสู่ช่วงผสมพันธุ์เหมือนกัน โดยที่ส่วนใหญ่แล้วจะสามารถควบคุมด้วยยาหรือว่าอะไรก็ตามนะที่แบบอยู่ใน setting นั้นๆที่คุณนักเขียนเขาใส่มา แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบ อัลฟาจะสามารถ ผูกพันธะกับโอเมก้าได้หลายๆคน ในขณะที่โอเมก้าจะต้องมีอัลฟาได้คนเดียว คือเหมือนแบบเป็นความสัมพันธ์แบบที่แอบไม่เท่าเทียมนิดหน่อยแต่ว่าก็ตามนั้นนะ ซึ่งเนื้อเรื่องของ นิยายเรื่องนี้นะ จะเป็นแบบว่า เปิดมาด้วยคดีฆาตกรรม ซึ่งนายเอกของเราเนี่ยเป็นหมอดูที่แบบเกี่ยวข้องด้วย ตอนแรกก็แบบโดนสงสัยว่า เป็นผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า แต่ว่าพอพระเอกมาสอบสวน สอบสวนไปสอบสวนมา เอ้า คือ เปลี่ยนจ้าไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยใดทั้งสิ้น แต่ว่ากลายเป็น เหยื่ออะไรถัดไปแทน ซึ่ง บอกไว้ก่อนว่าพระเอกของเราเนี่ยแบบว่าคลั่งรักมาก รอเขามา 3,000 กว่าปีนะ โดยที่ตัวละครหลักก็อย่างที่บอกว่ามันมีเล่มเดียวนะ ก็จะเน้นไปที่ตัวพระนายนะ คือพระเอกเนี่ยชื่อว่าหลัวเยี่ยนะ หลัวเยี่ยเนี่ยเป็น สิ่งมีชีวิตที่อยู่มา 3,000 กว่าปีละ เราจะยังไม่เฉลยตอนนี้ว่าเขาคือใคร คือแบบอยากให้ไปอ่านเอง คือแบบตอนแรกฉันเดาไว้อย่างนึงใช่ไหม อ่านไปเรื่อยๆ เฮ้ย ถูก สักพักหนึ่ง เอ้า คือแบบ สิ่งที่คิดว่าใช่มันก็ใช่แหละ แต่ว่ามันมีสถานะพิเศษเพิ่มเข้ามา ซึ่งแบบ เฮ้ย หรอ อะไรแบบนี้ ซึ่งดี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  มันก็เลยทำให้พระเอกของเราเหมือนแบบว่ายกระดับความเทพเข้าไปอีก แต่แบบในระดับความเทพนั้นนะแบบว่ามีเรื่องที่แบบโอ้ยน่าสงสารอยู่เบาๆนะ แล้วก็นายเอกของเราเนี่ยชื่อว่าเจียงเฉินเสวียนะ เจียงเฉินเสวียเนี่ยเป็นหมอดู จริงๆอะ เป็นเทียนซือที่แบบถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งมันแบบน้อยมากแล้วนะในยุคนี้ แล้วพระเอกก็เลยเหมือนพยายามแบบจะผูกมัด บางอย่าง แต่อย่างที่บอกว่า เขารอกันละกันมา จะพูดว่ารอกันละกันได้ไหม คือ หลัวเย่น่ะรอนายเอกมาแบบ 3,000 กว่าปีแล้ว แบบเอ้ย มันน่ารักตรงนี้แหละ ซึ่ง นางก็ไม่ได้บอกนะ ไม่ได้แบบบอกไปตรงๆ แต่แบบมันก็มีโมเมนต์ที่แบบ จุดเด่นของเรื่องนี้นะก็คือมันเป็นเล่มเดียวจบที่แบบว่าแอบมีปมเล็กๆแบบเล็กเล็กกระจึงนึงว่าแบบเฮ้ย มีภาคต่อหรือเปล่าเหมือนจะมีภาคต่อเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมี ไหมคือแบบยังไม่ได้แบบไปตามเช็คว่าในเขียนเขาเปิดหรือเรื่องต่อหรือเปล่านะแต่ว่าคลี่คลายปมส่วนใหญ่ เกือบหมด คือเห็นไปจนถึงแบบ ตามจับได้จนถึงตัวร้ายซึ่งตัวร้ายจริงๆก็ไม่ได้ซับซ้อนมากมายนักคือเป็นปมที่ไขแล้วเคลียร์ทะลุปลุกโป่งแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันมีเห็นว่ามันอาจจะมีภาคต่อนะ ซึ่งแบบ ถ้ามีภาคต่อก็จะซื้อต่อ แล้วก็ชอบที่มันแบบ มันจะสอดแบบ โมเมนต์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเข้ามาตลอดเล่มคือถึงให้แบบเป็น พูดไงดีอะเป็นการไขคดีอะมันก็ไม่เครียดเว้ยเพราะว่ามันมีฉากแบบ ถ้ามันไม่เพราะว่าพระนายเนี่ยลูกน้องของพระเอกบรรดาลูกน้องของพระเอกที่แบบ ไม่ใช่คนอะเขาก็แบบน่ารักอะแบบช่วยชูโมเมนต์ขึ้นมา แล้วก็ setting มันจะแอบคล้ายเรื่อง แฟ้มคดีกรมปราบปีศาจที่แบบว่ามีหน่วยงานในโลกมนุษย์ที่เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับคดีเหนือธรรมชาติที่คนทั่วไปจะไม่รู้อย่างเงี้ย เข้ามาคือจริงๆ setting แอบใหญ่แต่แบบมันเล่มเดียวจบได้ไงไม่รู้ จริงๆแบบน่าจะขยายได้ ก็อาจจะขยาย อยากให้ทุกคนไปลองอ่านกันนะคะนักสืบ วิญญาณใช่ไหมใช่นักสืบวิญญาณวาจาลวง เล่มเดียวจบใช้เวลาแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงนิดๆทั้งหมดกี่หน้าวะ247หน้า ไปค่ะทุกคน อย่าลืมไปอ่านกันนะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย